สวัสดีครับดีกับ PK Audio นะผมวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มีของมาอัปเดตนิดหน่อยนะครับ พอดีลูกค้านะครับแบ่ง mix ตัวนี้ให้หนึ่งตัวนะครับของ Microtech ตัวนี้ขายอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะครับผม สามพันห้าร้อย รวมส่งให้เลยนะครับ สภาพสวยใช้งานปกตินะครับผม นะครับ เสียงดีมากนะครับ Microtech มือหนึ่งตัวนี้แพงนะครับ อ่ามือหนึ่งตัวนี้แพงนะครับผม
In paradise. You're beautiful, girl.
นะครับใช้งานปกตินะครับผมลองหมดทุกช่องละนะครับ เสียบหรือเสียบลองหมดละ ถือว่าโอเคนะครับนะครับ สภาพสวยเลย สามพันห้าร้อยพร้อมส่งครับ ประหยัดกว่ามือหนึ่งไปสามพันนะครับผม อ่าตอนนี้สภาพสวยใช้งานปกตินะครับผม อ่า อี คิว นะของ Sabes นะครับผม มันจะมี cross ด้วยนะ มี cross Sabes สามทางพอดีใช้กับตู้ เจ บี แอล อยู่ นะครับ ก็คือคู่ สามพันห้าร้อย แต่ถ้าแยก cross พันสอง อี คิว สองพันสามร้อย นะครับ power ตัวนี้นะครับ จัดไปนะลดพิเศษเลย ท่านดูคลิปเก่าจะมีด้านในนะครับ ตัวนี้ สามพันห้าร้อย นะครับผมพร้อมส่งให้เลย นะครับปลั๊กไฟ หนึ่งพัน บาทนะครับ อี คิว ดี บี เอ็กซ์ แท้มหาจักรตัวนี้ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับผม ตัวนี้ สามพันห้าร้อย นะครับเบต้าทีอ่า ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีร้อยนิดนึงนะครับ อยู่ที่ เจ็ดพัน นะครับผม นอกนั้นก็อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย หมดเลยนะครับ ตัวบน สี่พันห้าร้อย ตัวบนนะครับ ตัวไม่มี limit นะ ตัวนี้ก็คือ เจ็ดพัน นะครับผม คอร์สเบกาเทค อี คิว ตัวละพันห้าร้อยนะครับผม ใช้งานปกติทุกอย่างนะครับผม โอเคเนาะ มีไม่เยอะครับมาอัปเดตนิดหน่อย ส่วนเดี๋ยวจะมีคาว สี่ศูนย์สอง มานะครับ แท่นละ ห้าพันห้าร้อย นะครับผม คาว สี่ศูนย์สอง แท่นละ ห้าพันห้าร้อย นะครับผม เดี๋ยวผมให้เขาแกะดูด้านในก่อนนะครับ มีสามแท่นแกะไปหนึ่งแท่นแล้วเปลี่ยนหม้อแปลงมาก็เลยไม่เอานะ อีกสองแท่นเดี๋ยวเขาแกะให้ดูพรุ่งนี้นะ ท่านไหนสนใจ add ไลน์มาก่อนได้คาว สี่ศูนย์สอง นะครับ แท่นละ ห้าพันห้าร้อย ผมคัดของนิดนึงนะครับผม ก็เลยมีของเข้ามาช้านิดหน่อยเนาะ โอเคนะครับ ตัวนี้ นะครับ สามพันห้าร้อย พร้อมส่งสภาพสวยนะครับ ใช้งานปกติเลย Microtech นะครับผม ท่านไหนสนใจนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับ ใช้งานปกติทุกอย่างนะครับผม สั่งได้เลยนะครับ พรุ่งนี้พร้อมส่งให้นะครับ วันนี้นะครับ คลิปอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม ประมาณ สาม นาทีประมาณนี้นะครับ ก็คือไม่มีอะไรอัปเดตแล้วนะครับ ของก็เดิมๆ พอดีคัดเยอะจะเข้ามาช้านิดนึงนะครับ บางทีก็ส่งช้านะครับผม ก็เลยอ่ามีของสภาพสวยๆประมาณเนี้ยมือหนึ่งมันสี่พันกว่านะครับ ตัวนี้ มือหนึ่งสี่พันกว่า เราก็เลยขายที่สองพันสามนะ ตัวนี้นะครับวันนั้นลงสามพันเก้านี่ลดไปเลยนะครับพรุ่งนี้จะไปส่งของนะครับ ก็เลยลดให้นะสามพันห้าพร้อมส่งใครเอารีบเลยนะครับ สิบห้าข้างละสองถึงสามได้นะครับผม สิบแปดคงปั๊มข้างละดอกได้นะครับ ตัวห้าพันเก้าขายไปแล้วนะครับ ตัวใหญ่นะตัวนี้อยู่ที่สามพันเก้าแต่ลดเหลือสามพันห้าพร้อมส่งนะ ครับผมสนใจติดต่อได้เลย ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับ ย้ำนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับผม โอเคเนาะ ท่านไหนสนใจ add ไลน์มาเลยครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับผม เดี๋ยวทีมงาน PK Audio นะครับผมขอลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม เดี๋ยวมีของเข้ามานะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ